เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมานะครับหางัวไปเลี้ยงคือเก่าหรอครับวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาว่างของบาวาที่นะครับ วันหยุดนะครับวันธรรมดาก็ทำงานนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเป็นเสาร์วันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเด้อครับพี่น้องนะครับวันนี้วันที่สิบหกพฤษภานะครับบรรยากาศ นะครับ สามโมงเช้านะครับผมกินข้าวเช้าแล้วพอดีนะครับ นะครับสร้างใต้เพิ่นโทรลงไปบอกนะครับว่า นะครับกระแส แม่ท้องนะครับลงไปเราคนสื่อบ่ท่านหลายคนนะครับเล่าก็เลยว่าใครอยากได้อีกมาเบิ่งเด้อครับนะครับมีอีกนะครับวันนี้มีแม่ท้องนะครับก็เลยขึ้นมาเบิ่งนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งผู้ อ่าคลิปที่แล้วนะครับผู้เอาน้ำเพิ่นบ่ท่านนะครับวันนี้เพิ่นได้มาอีกแล้วนะครับพี่น้องวันนี้งัวแม่ท้องนะครับ ท้องสติงเล่ สามเดือนไว้ นะครับท้องสติงเล่นะครับผมส่วนสูงก็อยู่ประมาณ ไรไอ้ร้อยห้าสิบห้าถึงบ่
ห้าสิบบวกนี่ละ
เอาครับประมาณร้อยห้าร้อยห้าสิบบวกไว้ก่อนนะครับผมร้อยห้าสิบบวกไว้ก่อนนะครับ อ่าท้องที่เท่าไหร่ละครับผมนี่
ที่สอง
ท้องที่สองนะครับท้องที่สองนะครับ บดเข็มนะพี่น้อง ลำยาวนะครับเอาให้เบิ้ง เบิ้งขอขานะพี่น้องนะครับเบิ้งขอขาก่อนนะครับ เอาพี่น้องอย่างไรงัวไปเลี้ยงกับเบิ้งช่วงล่างนะครับแม่พันธุ์นะครับ สี่หัวเสมอกันเด้อครับพี่น้องเบิ้งดีๆนะครับสี่หัวเสมอกันนะครับ ไทย ครับอัดเต็มจังหน่อยนะครับอันนี้ขนาดท้องพันใหญ่นะครับถือว่า หนังหนาซายใหญ่ดีนะครับหนังหนาใหญ่นะครับสูงใหญ่ร้อยห้าสิบบวกนี่เป็นกระทบนี่ก็ถือว่า ง้อลูกกระทบนะครับบ่มีตำหนิเนาะ นะครับประกันตำหนินะครับประกันตำหนินะครับแม่นี่
กันตำหนิ
ประกันตำหนิทุกอย่างประกันท้องนะครับตรวจแล้วนะครับผม นะครับตรวจท้องแล้วอัลตราซาวด์เนาะ นะครับตรวจท้องโดยการอัลตราซาวด์นะครับผม เอาเบิ่งนะครับ ได้เก็บคลิปอัลตราซาวด์ไปนำบ่
เก็บอยู่เก็บอยู่
อ่ามีคลิปอยู่นะครับผู้ใดอยากเบิ่งคลิปก็มาเบิ่งได้นะครับไปบ่เชื่อถือนะครับเรามีคลิปให้นะครับสร้างใต้เพิ่นนะครับ เอา นะครับบ้านดอนเรือตำบลดอนโองอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องว่าแม่ท้องแม่นี่นะครับตัวที่แรกเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาครับราคาเปิดร้านไปได้ครับผมบัดนี้ เปิดไว้หกหมื่นหกนะครับร่วมทรงวะ อ่าหกหมื่นหกร่วมทรงให้นะครับ หกหมื่นหกร่วมทรงให้เด้อครับพี่น้องนะครับ ร้อยโลส่งฟรีปะ <laughs> เอาครับ เอาร้อยโลส่งฟรีนะครับเอาหกสิบหกร่วมทรงไผไกลก็นั่นก็ เบาราคานะครับแต่ว่าเราว่าร้อยโลส่งฟรีเบาลงสี่ดีกว่าเบาว่าหกสิบหกร่วมทรงนะครับ <laughs> เอาครับเปิดหกสิบหกเด้อครับพี่น้อง นะครับหกหมื่นหกพันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับไอ้ ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สองหนึ่งสี่ห้า
สองหนึ่งสี่ห้านะครับศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเก้า สองหนึ่งสี่ห้านะครับผม สร้างใต้บันดอนเรือตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปตัวที่สองครับผม
มีใบมีหลอ
เอาครับ ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับ มีใบมีหลอดครบนะครับผม เอานะครับเอาภูไปก้อนได้ เอาครับตัวที่สองนะครับ สำหรับผู้งบประมาณบ่ถึงตัวที่แรกนะครับอันนี้ ราคาประหยัดนะครับพี่น้องราคาประหยัดเป็นอีกโครงหนึ่งราคาประหยัดนะครับเอาออก นะครับเอานะครับแม่สาว เบิ่งนะครับ หลายไม่ได้แม่นี่เปิด เปิดสี่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องตัวนี้ทองพอได้ครับ
ไว้เสร็จ
อ่า วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเนาะ นะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเปิดสี่สิบเจ็ดนะครับอ่าแม่สาวทองแรกเนาะครับไอ้คือทองสอง
สองห้องสอง
ทองที่สองนะครับจักเดือนอะไรนี่
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่า
สามเดือนแล้ว
นะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกใบหลอดครบนะครับพี่น้อง ครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับเอาครับ
โตสามเดือน
เอาครับสีเข่าสามเดือนนะครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกของโชคจุลมิตรฟาร์มนะครับเจ้าทศพลนะครับ เอาเปิดสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดมักก็มาเว้ามาต่อรองเอาค่ารถลอยโลส่งฟรี นะครับ ไปมักงัวทองกำลังหางัวทองนะพี่น้องนะครับเบิ้งช่วง ใช่ช่วงบ่มีตำหนิอีกเนาะแม่นี่
บ่มีตำหนิ
เอาครับประกันตำหนิให้นะครับ เอาครับสีหัวสวยงามนะครับขอขา ดีนะครับหางเงา เอาให้เบิ้งชัดๆนะพี่น้องหางัวไปเลี้ยงยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่นนะครับ เอาเบอร์โทรก็แจ้งไปต้นคลิปเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปบอกอีกนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับ
แล้ว
<laughs> เอางัวงามนะครับงัวเลี้ยงเพิ่นนะครับสร้างใต้ นะครับเพิ่นเปิดสองตัวให้ฟังนะครับอันนี้งัวอยู่ในคอกเพิ่นโอ้ยลูก เค เอฟ พี่น้อง นะครับมาคอกเพิ่นย่ำใดกะสวรรค์งัวแม่ลูกเพิ่นนะครับ อันนี้แม่เพิ่นนะครับหัวโล้นร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับหันลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับถึงสองเดือนไหมไอ้
บ่
พันได้ถึงสองเดือนนะครับลูกสาวเด้อครับพี่น้องคุณยืนอยู่ไกลคุณนะครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ เอานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เปิดสองตัวนะครับจากล่าพี่จ้าหนอไปก่อนนะครับ
มันบ่เครื่องนี่
เอาเบิ่งนะครับงัวงาม นะครับอันนี้ลูก ดีบีนะครับหัวโล้นนะครับ แม่สาว นะครับ ใส่ซูเปอร์เอกก็ได้นะ
เอ้ตามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง ว่ะครับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง
เรียกพวกแปด
โอ เค เอฟ หกแปดว่ะโอ้ เอานะครับสาย เค เอฟ เพิ่นใส่คือกัน นะครับ
ได้ไปได้ไปแล้วอีเล็กกูนี่
<laughs> โอ้เบิ่งนะครับงัวกัดนะครับ เพิ่งคลอดลูกได้จักมือก็ไอ้
ห้ามือ
เบิ่งน้ำนมนะครับลูกเขาก็ดูดได้สองหัวเด้อพี่น้องแต่อีกสองหัวดูดบ่ได้นะครับ เอาพุ่นนะลูกเพิ่นนอนอยู่ไกลๆพุ่นเอาลูกลูกให้เบิ่งกันนะ เอาให้เพิ่นไหลลูกลูกให้เบิ่งกันนะครับ อันนี้อยู่ในคอกบ่เดี๋ยวออกเด้อพี่น้องเอาออกแต่งัวแม่ท้องนะครับ ออกแต่งัวแม่ท้อง ให้เพิ่นไล่ลูกออกให้เบิ่งนะครับลูกแรกว่าไอ้นี่คือลูกเขาได ลูกตัวที่สองนะครับลูกอ่า หุดตันเก้าเก้า
ฮะ
เอานะครับ เอานะครับเอ้ยมาแล้วพี่น้อง ลูกตัวแม่นะครับได้จังมือก็ได้
หามือ
หามือนะหามือนะครับเบิ่งลูกเพิ่น นะครับลูกกัด โอ้ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่น้อง นะครับแบงกัด นะครับดำนะครับลูกตัวที่สองบาดเบิ่งนมนะ นะครับ งัวสายเนื้อนะครับเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือการให้นมนะครับ สายเนื้อมันแทรกนะครับเปิดร้านไปได้กับคู่นี้แม่กับลูก
เจ็ดหมื่น
เอาเปิดเจ็ดสิบนะครับเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องนะครับแม่กับลูกลูกตัวที่สอง ลูกตัวแม่นะครับลูกบามันร้อยนะครับแองกัสนะครับลูกบามันร้อยแองกัสนะครับ <laughs> เบิ่งครับ <laughs> ลูกกันหน่อยๆนะครับ ลูกตัวแม่นะครับแองกัส โน่นไปแล้ว <laughs> ไอ้กินน้ำลูกไปแล้ว นี่ครับพี่น้องเปิดเจ็ดหมื่นเด้อครับพี่น้องงัวสร้างใต้นะครับเอา เบอร์โทรอีกรอบนึงก็ได้ครับไอ้ถ่ายคลิป
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สองหนึ่งสี่ห้า
สองหนึ่งสี่ห้านะครับผม ได้ใบมานำมาครับนี่ฮุตตัน
ได้ได้
อ่าได้ใบได้หลอดมานำนะครับลูกฮุตตันคู่นี้เปิดเจ็ดหมื่นนะครับ ทองที่สองนะครับแมงกัดนะครับ แม่แบงกัดนะครับ หนึ่งนะครับส่วนสูงนะครับ เอาครับสำหรับถ่ายคลิปก็ไว้สำนีได้อพี่น้องอย่ามาเบิ่งตัวจริงกะ อ่าเชิญชวนมาที่บ้านดอนเรือตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กินน้องกวนนะครับ เอาครับชมคลิปแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์จักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับผู้บ่ได้ซื้อก็ เบิ่งงามๆนะครับ ผู้กำลังหาไปเลี้ยงก็ลอง ติดต่อมาเบิ่งนะครับมีเวลาก็มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ ซื้องัวเขาคอกเขาฟาร์มนะครับ มาจับมาบายเบิ่งถือใจบ่ถือใจก็จังว่ากันนะครับ คันเพิ่นออกจากคอกเพิ่นคันเพิ่นว่าประกันให้ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับเอกสารใบหลอดนะครับการตรวจท้องตัวนี้ประกันให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายผู้ที่ได้ไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ผู้ที่ขายให้นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำหรับก่อนครับผมสวัสดีครับ